สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ นางสาวอ้อยใจคำบุญเรือง นายอำเภอซับใหญ่ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วน ได้ร่วมกันปฏิบัติภารกิจลงพื้นที่ดังนี้
กิจกรรมพบกันวันพระ ณ วัดบ้านวังขอนสัก วัดบ้านซับเจริญสุข และวัดบ้านโสกหอยขม
โครงการเสริมสร้างความเข้มแข็งของหมู่บ้านตามแนวทาง แผ่นดินธรรม แผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็น ณ หอประชุมอำเภอซับใหญ่ โครงการศูนย์ดำรงธรรมอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ บ้านโศกหอยขม หมู่ที่สอง ตำบลตะโกทอง ประกอบด้วยกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมปั่นปันสุข สอง กิจกรรมพบกันวันพระ สาม มอบถุงยังชีพให้กับผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง และเด็กอ่อนตามโครงการมหัศจรรย์พันวัน สี่ กิจกรรมประชุมสัญจรผู้นำตำบลตะโกทอง เพื่อแจ้งข้อราชการข่าวสารที่สำคัญให้กับผู้นำตำบลตะโกทอง ทราบและปฏิบัติ ห้า ร่วมกับหน่วยงาน กอรมน จังหวัดชัยภูมิ มอบผ้าห่มกันหนาวให้กับผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่บ้านโศกหอยขม
ต้อนรับคณะกรรมการคัดเลือกศูนย์เรียนรู้ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต้นแบบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ศูนย์เรียนรู้บ้านท่ากูบ ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเราชนะ สำหรับบุคคลที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ณ หอประชุมอำเภอซับใหญ่
นางสายชล บุญอรณะ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดชัยภูมิ และคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดชัยภูมิ ร่วมกับโรงพยาบาลชัยภูมิ ออกรับบริจาคโลหิต ดวงตา และอวัยวะประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งนี้มีผู้มาร่วมบริจาคทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ราย ในการนี้นายกเหล่ากาชาดจังหวัดชัยภูมิและคณะได้เยี่ยมชมแปลงปลูกผักสวนครัว การเลี้ยงไก่พันธุ์พื้นเมือง ณ กองร้อยอสอำเภอซับใหญ่ ตามนโยบายที่ว่างสร้างอาหาร ตามแนวหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของสมาคมแม่บ้านมหาดไทย